ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับอ่าก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มาส่งรถของเดือนพฤษภาคม สำหรับวันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max อ่าปี ห้าเจ็ด นะครับ สองพันสิบสี่ มาส่งมอบรถให้กับ อ่าคุณพี่จิรวัฒน์ปานรงค์นะครับ ลูกค้าจากบ้านนาสีนวลอำเภอปะปากนะครับตำบลโคกสว่างของเฮานี่แหละครับ จังหวัดนครพนม เดี๋ยวขอวันนี้นะครับ เป็นฤกษ์งามยามดีเพิ่นนะครับก็ ขออนุญาตสอบถามคุณคุณพี่จิรวัฒน์จักหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ เป็นยังไงครับ มาออกรถกับอำนวยทรัพย์ประทับใจอยู่บ่ครับ
ประทับใจอยู่ครับ
ประทับใจอ่าในเรื่องในส่วนเรื่องของเอกสารนี้ทางร้านได้ได้ช่วยดูแลอยู่บ่ครับ
ครับ ทางร้านนี้ได้ช่วยดูแลดีครับ อย่างเต็มที่ครับ
อย่างเต็มที่เนาะครับ การบริการเด้ครับ
ดีครับ
การบริการก็ดีนะครับอ่าขออนุญาตถามนิดนึงครับว่าถือถือสมกับคำเขาเจ้าล่ำลือหรือบ่ครับว่ารถรถของอำนวยทรัพย์ในช่วงนี้ครับ
ใช่ครับ ถูกกับที่เขาเจ้าร่ำลืออยู่ครับ
ครับได้ได้ได้ข่าวว่าเอ่อ ไปไปเซ็นมาหลายที่แล้วก็บ่บ่บ่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไปเซ็นมา สองสาม ครั้งแล้ว
ครับผม
แต่มาเซ็นที่อำนวยทรัพย์เซ็นแค่ครั้งเดียว
ครับผม
ครั้งเดียวก็อนุมัติเลยนะครับจากการดูแลของเอ่อ
ครับ
สาขาเนาะครับเนาะสาขาด้วยช่วยวิ่งเอกสารช่วยดูแลเอกสารในในบางส่วนนะครับกับสำหรับลูกค้าขออนุญาตแนะนำนิดนึงครับว่าถ้าเกิดว่าอยากได้รถดีรถงวดถูกส่งงวดถูกนี่ให้มาเอาอยู่ไสครับ
ครับผม อำนวยทรัพย์ครับ สาขาเรณูครับ
เรณูนครการันตีเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็คือคำยืนยันจากอันคุณพี่ปานรงค์นะครับคุณที่จีรศักดิ์ปานรงค์นะครับอันนี้คือเพิ่นได้รถถูกไปใช้แล้วนะครับส่งงวดแบบสบายใจนะครับไม่ต้องควักเงินในเอ่อไม่ต้อง จ่ายงวดแพงนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้รถดีรถสวยนะครับ คุณภาพคุณธรรมนำราคานะครับมาที่อำนวยทรัพย์สาขาเรณูนครนะครับ ติดอยู่กับที่เยอะ เลยมาจากอำเภอเรณูนะครับเลยปั๊มน้ำมัน พี ที มานิดนึงนะครับตรงข้ามเยื้องๆปากทางเข้าบ้านนนสังนะครับมาหาผมเลยนะครับที่สาขาเรณูนครนะครับก่อนจะส่งมอบรถนะครับขออวยพรให้คุณจีรศักดิ์คุณจีรวัฒน์นะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับเงินที่ซื้อรถในวันนี้นะครับก็ขอให้สะท้อนกลับมาเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับการค้าการขายก็ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่านะครับเงินทองไหลมาไหลมาไม่มีวันเกิด ขาดสายนะครับไหลมาเหมือนน้ำซึมบ่อทรายไหลมาไม่มีวันเหือดวันแห้งนะครับนอนรับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนนอนตะแคงกอบเอาโกยเอาขอองค์พระธาตุพนมองค์พระธาตุเรณูองค์พระธาตุมหาชัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกจงคุ้มครองจุนบันดาลให้มีความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุครับผม